สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับผมนับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อนะครับเลขก็จะออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคันผู้ใดยังทันได้มีแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางเด้อพี่น้องนะครับมีตัวเลขแนวทางหลายมองหลายบอลหลายสำนักเอาไม้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผมมักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นพี่น้องนะครับส่วนสำนักอื่นๆเฮากับเบิงเป็นแนวทางประกอบกันนะพี่น้องเนาะนะครับผมเพื่อตรงใจโดนใจนะครับคลิปนี้ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของปู่ที่พักสงฆ์นะครับมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณานะพี่น้องนะครับผม ไม่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่เลขกันแล้วกันนะครับเป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขนิมิตเลขฝันนะครับผมขึ้นหน้าจอข้างๆกันนี่แหละให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผมอ่าขึ้นหน้าจอมาแล้วนี่ครับ ปู่ไหมานะครับงวดนี้ เป็นเลขชุดสามตัวกับชุดสองตัวพี่น้องนะครับผมดอลลาร์บ่ได้มีรายละเอียดหลายปานใดเด้อพี่น้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้นมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับคันอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่เพิ่นไปถ่ายทำนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์รอให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่ที่พักสงฆ์ งวดวันที่หนึ่ง นะครับ กรกฎาคมเดือนเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง นะครับ ปู่ไหมา เก้า สอง หกนะครับผม แล้วก็ สอง หก เก้า สองนะครับผม แล้วก็เก้าหกพี่น้อง เก้า หก มีตัวกันนำนะครับตัวกัน ตัวกันนี่เป็น เก้า เจ็ดนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องนะครับก็เป็นชุดสามตัวเก้าสองหกนะครับเฮ็ดหกประตูนะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ครับของ ปู่ที่พักสงฆ์นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมว่าปู่คุยหยังกับทีมงานแน่ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานทุกท่านที่ไปถ่ายทำนะครับมีหลายช่องทางพี่น้องนะครับผมขอบพระคุณทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับ ดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็กราบสาธุปู่ที่พักสงฆ์นะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมพี่น้องนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันคุณผู้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับท่านผู้ใดอยากติดตามรับชมแบบคลิปวิดีโอสั้นนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช็อตนะครับผมเป็นวิดีโอสั้นไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับดอลลาร์ลงคลิปวิดีโอยาวแล้วดอลลาร์อาจจะลงคลิปวิดีโอสั้นให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมอยากเบิ่งแบบจ่อๆจันๆสั้นๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผมคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะครับก็เบิ่งคลิปวิดีโอยาวพี่น้องนะครับฝากไว้ถึงสองช่องทางนะพี่น้องเนาะนะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดนะครับมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นของปู่ที่พักสงฆ์นะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้า สอง หก สอง หก เก้า สอง เก้า หก ตัวกัน เก้า เจ็ด นะครับผมแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ